ทำไมมึงขอทานไม่ได้ยอดที่กูตั้งไว้
ฉันขอโทษจ้ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะขอทานให้ได้มากกว่าเดิมนะจ๊ะ
ไม่ใช่พรุ่งนี้ แต่เป็นคืนนี้ มึงต้องนั่งขอทานจนกว่าจะได้ยอดถ้าไม่ถึงมึงไม่ต้องกลับ แล้วพวกมึงทุกตัวก็ดูไว้ด้วยนะ ถ้ามึงขอทานไม่ได้ยอด ก็จะเป็นเหมือนอีนี่ เข้าใจไหม
ถามว่าเข้าใจไหม
ค่ะ เข้าใจค่ะ
ไปขึ้นรถ
ช้าอยู่ได้มานี่ไป ไป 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 ทำไมได้บ้าง
น้องได้สู้ชีวิตจังเลยเนาะ ขนาดตัวเองแขนขาดไปข้างหนึ่งก็ยังไม่อยู่เฉยๆพยายามทำงานอยู่
ทำไงได้ล่ะจ๊ะไม่งั้นน่ะฉันไม่มีอะไรกินแน่
งั้นสนใจมาทำงานกับพี่ไหมล่ะ งานของพี่สบายๆไม่ต้องลำบากแบบนี้แถมได้เงินดีด้วยสนใจไหม
แต่ว่า ฉันพิการนะจ๊ะ
งานของพี่ไม่สนรูปลักษณ์ภายนอกหรอก แค่เธอขยันก็พอแล้ว
งานอะไรอะจ๊ะ
เอาน่าไม่ต้องรู้หรอก รับรองว่าเธอชอบแน่นอน แถมได้เงินส่งที่บ้านด้วย
ถ้าอยากกลับบ้านไวๆ ก็ทำตัวน่าสงสารหน่อยเข้าใจไหม
เออ พวกเขาเป็นอะไรอะจ๊ะ
เอา ก็เป็นขอทานเหมือนเธอไง
เหมือนฉัน ฉันไม่ใช่ขอทานนะ
ตอนนี้ยังไม่ใช่ แต่ต่อไปเธอต้องทำงานขอทานให้ฉัน
จะบ้าหรือเปล่าฉันไม่ทำอ่ะพาฉันกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะ
มึงจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น ที่นี่มันในเมือง คิดว่าจะหนีจากฉันไปได้ง่ายๆงั้นเหรอ เห็นไอ้นี่ไหม มันเป็นลูกน้องกูเอง ถ้ามึงคิดจะหนีมึงได้เป็นเมียมันแน่ หรือไม่นะ ก็ได้แขนขาดอีกข้างหนึ่ง ไป ไปนั่งรวมพวกมันซะ
เชิญครับ
ไป ไปสิ นั่งลง ไปอ่ะ
ตุกติกนะเว้ย
ปิดประตูด้วย
ครับพี่
เธอไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวอยู่ไปอ่ะก็ชินเองแหละ
ไปทำงานได้ละ วันนี้ฉันตั้งเป้าไว้คนละ 3,000 ถ้าไม่ได้ถึงยอด ก็ไม่ต้องพัก และไม่ต้องกินข้าว
พี่ ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายอ่ะ ฉันขอพักวันหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้ มึงจะป่วยหรือจะทรมานขนาดไหน มึงก็ต้องทำ มึงก็ไปร้องขอคนเดินผ่านไปผ่านมาสิ เผื่อจะได้เงินเยอะ แล้วจะได้พักเร็วไง
พี่ แต่เขาป่วยขนาดนี้เขาอาจจะเป็นลมก็ได้นะ
งานก็ไม่ได้หนักอะไรหรือเปล่าวะ ฮะ ก็แค่ทำหน้าน่าสงสาร แค่นั้นเอง รับข้าวไปคนละกล่อง แล้วไปทำงานซะ เร็ว เร็วสิ รออะไรวะ ฮะ
จ้ะจ้ะ
ไป
จ้ะ ไปแล้วจ้ะไปแล้วจ้ะ
ขอเงินหน่อยค่ะ เจริญเจริญนะคะ
ขอเงินหน่อยจ้า ขอเงินหน่อยจ้า ฉันยังไม่ได้กินข้าวเลย ขอเงินหน่อยจ้า
เธอได้กินข้าวหรือยัง
ฉันยังไม่ได้กินตั้งแต่เมื่อคืนเลยอ่ะ
ฉันเอาข้าวมาให้ เธอรีบกินสิ รีบกินเลย
ขอบใจมากนะจ๊ะ
เออ งั้นฉันไปก่อนนะ
เฮ้ย เงินฉันหายไปไหนอะ ยิ้ม ยิ้มแน่ๆ เอาข้าวมาให้นึกว่าใจดี ที่ไหนอะ ขอเงินหน่อยจ้า
ไปเข้าบ้านก่อน
เล็ก เราเลิกกันเถอะ เราไปด้วยกันไม่ได้แล้ว
ทำไมล่ะแอน เราทำอะไรผิดเหรอ บอกเราได้นะเราพร้อมปรับปรุงตัว
มันไม่มีประโยชน์แล้วอะ แอนหมดรักเล็กแล้ว
แอนกลับมาก่อน เราขอโทษ แอน ทำไมแอนถึงมาอยู่ในสภาพนี้ล่ะ
ฉันไม่ใช่แอน คุณจำผิดคนแล้วล่ะ
แอน แอน เกิดอะไรขึ้นกับแอน
มาครบหรือยัง
นั่นไงแอนมาแล้ว
ครบแล้วค่ะ
นี่แกขโมยเงินฉันไปใช่ไหม
ฉันจะไปขโมยเงินแกได้ไงแกเห็นเหรอหรือว่ามีหลักฐาน
อีสันดานโจรแกเอาเงินฉันคืนมาเลยนะ
ไม่ให้นี่มันของฉัน
หยุดเห่าได้หรือยัง ไหน ใครหาเงินไม่ถึง 3,000 บ้าง
ฉันจ้ะ เพราะมันนั่นแหละ
มึงอีกแล้วเหรอฮะ กูไม่สน ว่าใครจะขโมยใครมา จะต้องมีเงินมาให้กู พวกมึงจำไว้นะ มีหน้าที่ขอทานเอาเงินมาให้กูเยอะก็ต้องทำ ไม่งั้นกูจะเลี้ยงมึงไว้ทำไม เสียข้าวสุกบัวเปล่า เฮ้ยใครวะ กูถามว่าใคร
ฉันเอง
มึงเป็นใครวะ แล้วมาทำไมแถวนี้ ที่กูพูดเมื่อกี้มึงได้ยินหมดแล้วใช่ไหม
ได้ยินเต็มสองหูเลยแหละ
นี่มึง
แกเร็วมากเลยนะ ใช้คนพิการขอทานให้ ลำพังแค่ชีวิตเขาเขาก็เอาตัวรอดยากอยู่แล้ว ฉันถ่ายหลักฐานไว้หมดละ และฉัน ก็ส่งให้ตำรวจแล้วด้วย
นี่มึง
เอาสิ ถ้าแกไม่รีบหนี ตำรวจอาจจะจับแกเข้าคุกก็ได้นะ
มึงไปกับกูเดี๋ยวนี้พวกมึงหาเงินให้กูได้เยอะสุดแล้ว
ไม่ไปช่วยด้วยช่วยด้วย
ปล่อยเขาเดี๋ยวนี้เลยนะ
มานี่มึงด้วย มานี่ กูบอกให้มานี่ไง เฮ้ย ตำรวจ
เป็นไรไหม ทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับปลอดภัยแล้ว คนเลวแบบนั้นกรรมติดจรวดแน่นอน เห็นไหม พูดยังไม่ทันขาดคำก็โดนซะแล้ว
สมน้ำหน้าทำไว้กับพวกเราเยอะ
แอนเป็นไรไหม
แอนไม่เป็นไร
มาลุกก่อน
เล็ก แอนขอโทษนะที่แอนทิ้งเล็กไปวันนั้นน่ะ คือ จริงๆแล้ว หมอบอกว่าแอนเป็นมะเร็ง แล้วมันก็ลามมาที่แขน หมอจำเป็น ต้องตัดแขนแอนทิ้ง แอนไม่อยากให้สิ่งนี้มันเป็นภาระกับเล็ก แอนก็เลยบอกเลิกเล็กไปอ่ะ แต่ว่า ตอนเนี้ย ชีวิตเล็กดูดีขึ้นมากเลยนะ แอนยินดีกับเล็กด้วยนะ
ขอบคุณนะ ที่แอนพูดความจริง แอนไม่ต้องกลัวนะ ว่าจะมาเป็นภาระในชีวิตเรา เรารักแอนมากพอที่จะมองข้ามทุกอย่าง เราจะดูแลแอนเองนะ
ยินดีด้วยยินดีด้วย ยินดีด้วย